กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าอีพาเลาะ LIFESTYLE มีพาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้าเห็ดนางรมสองตอกกันนะจ้าทุกคน จ้า เกล็ดน้ำแข็งทุกคน-3 องศาจ้า เกล็ดน้ำแข็ง ก็ปุ๋ยเวกเนาะจ้าเนาะ <laughs> เกล็ดหิมะจ้ามันติดลบ พี่น้องมาจ้างามๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆแล้วที่เขามารับชมรับฟังจ้าทุกคนพี่เห็ดน้ำแข็งจ้าทุกคน ขอนหนึ่งที่ว่ายายหวีเก็บอ่น ไปคลิปก่อนพูนเนาะเพื่อนอันนี้จ้ามีคนมาเอาอยู่จ้าทุกคน เพียทุกคนเบิ่งดอกมันงามงามพี่น้องเบิ่ง พี่จ้าเบิ่ง ยายหวีสิเก็บไปหน่อยนึงจ้ามันสิไปเฮ็ดผัด ซื้อผักมาพี่น้องเบิ่งเพีย โพดโพบ่จ้า หั่นล่ะจ้าตอนที่ยายหวีมางวดน่ะเนาะมันทันได้ใหญ่ปานนี้ทุกคนพี่ยังจะใหญ่ไปหนาอีกนะจ๊ะนี่ ยังจะใหญ่ไปหนาอีกจ้ะ เขาภาวนาว่าให้กล้องเป็นอีหยังทุกคนเพราะว่า อากาศมันติดลบบ่รู้ว่ากล้องมันสิใส่ได้บ่เนาะทุกคนเนาะ Hier hat du one more photo. Hier sehr schön diese ดอกใหญ่งามมากทุกคนสมบูรณ์แบบมากเลยจ้ะ เนี่ยถ้ามันเป็นน้ำแข็งก็จะยุ่งสิเลยนะทุกคน นี่จ้ะว่าเห็ดหนาหนาวอันนี้เขาย้อห้อยยายหวีเก็บไปงวดก่อนจ้ะอีกซุ้มหนึ่งอีกต่อหนึ่งอะนะ อุ้ยขออภัยจ้ะ มีคนเพิ่นเก็บไปจ้ะทุกคนที งามมากเลยทุกคน เดี๋ยว you want photo first moment มือแข็งหมดเลยแหละจ้ะทุกคน จ้ะงามคักเนาะทุกคนเนาะ จ้ะ ใหญ่ได้อีกจ้ะทุกคนนี่ ใหญ่ได้อีก แข็งทุกคนแข็งจ้ะแข็ง เอ้ยสิเก็บเอาไปพุ่มเดียวจ้ะอาจจะเป็นพุ่มนี่แหละทุกคนนี่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็เนาะเชียงมีแต่เก็บจ้ามันเย็นมือ มาเด้อมาเก็บเห็ดนำยายหวีจ้าพี่ทุกคน พุ่นทางพุ่นยาวพุ่นกับเห็ดเกือกม้าทุกคนพุ่น เห็ดเกือกม้าจ้ะอู้ยสะอ่อนดอกมันทุกคนเลย ปวดโปเนาะ งามคักจ้ะ ขี้มูกไหลซึมสีซึมสีขออภัยพี่น้องเอ้ย อากาศมันเย็นเนาะมื้อนี่เว้ยเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะนี่ เย็นสุดๆแล้วจ้ะ เห็ดน้ำแข็งทุกคน เดี๋ยวโมเมนต์ กีฬากันหนาวทุกคนโอ้ยบางขอนนี่ทุกคน มองอันนี้ดอกนี่เพีย แตกพี่หนูพี่หนีเลย จ้า ปวดโพเนาะ มีคนมาเก็บนะจ้าทุกคนเดี๋ยวยายหวีสิไปถ่ายอีกคนนึงจ้า มีคนมาเก็บจ้าทุกคนพี่ คนเอาไปน้ำพร้อมแต่ว่าคนเอาทิมไว้อยู่นะ คนเอาทิมไว้ ก่อนนั่นน่ะจ้าก่อนที่ยายหวีเก็บไปคลิปก่อนจ้าทุกคน งามคักงามนะเห็ดมันปูก็ลงเรือทุกคน เห็ดมันปูก็ลงเรือแต่ว่ายายหวีกลับมาจากไทยซาเนาะ ก็เลยบ่ได้ เก็บอีกจ้าอีกรอบไปประเทศไทยไปธุระเนาะทุกคนเนาะ ไปธุระ ไปพี่น้องคอนอันต่ออันเนี่ยพุ่มเนี่ยพี่น้องเบิ่งสะอ่อนมากใบอันกาบไม้เตะอันแตกผู้หนูผู้หยีเลยทุกคนเลย ตายแล้วมือข่อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิได้พักกล้องจ้า ขอไปให้มันได้อีกจักนาทีจ้าทุกคน มือแข็งทุกคน เบิ่งแต่เห็ดเอาก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนล่ะจ้าที่เขามารับชมรับฟังเนาะจ้าเนาะ สิเฮ็ดให้ถูกใจทุกคนก็เป็นไปบ่ได้ดอกจ้า เก็บเห็ด อุ้ยสุดยอดเลยเบิ่งขอนนี่เบิ่งอันนี้พี่น้อง กำลังใหญ่ได้อีกจ้าทุกคน ใหญ่ได้อีกบานเพอเวอร์พี่น้องถ้ามันใหญ่นะ อันนี้สงสัยเขาเจ้าว่าเห็นจ้ะเพราะว่ามันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันบ่ได้เกิดอยู่กลางทางเพราะสิเหลียวเห็นสินะทุกคน จ้า นี่เดี๋ยวลิกท้ายลูกกิลิกกิลิกขอไฟจ้ะทุกคน สุดยอดเลยงามค่ะพี่น้องเอ้ยทุกคนป้านี่จ้าเห็ดอันเห็ดมันปูจ้ายังเหลืออยู่จ้านี่ เห็ดมันปูยังเหลืออยู่อันนี้ดอกหน่อยเพิ่นจ้านี่ เห็ดมันปู มางวดอันบ่เห็นนะทุกคนตอนนี้เป็นเกล็ดน้ำแข็งจ้านี่ มาบ่เห็นแมวมางวดนี้เห็นแม่ทุกคนเนี่ย พี่ห้ามนี่กะคุกเนาะเดียวนะนี่ซะ ป้านี่ไม่เห็ดมันปูจ้ะทุกคนยายหวีรู้แล้วว่าไม่เห็ดมันปูอยู่ป้านี่เนาะ เพิ่งจะเห็นครั้งแรกจ้ะเห็ดมันปูป้านี่นะ จ้าทุกคนนี่ก่อนนี่ยายหวีเก็บไปอาทิตย์ก่อนพูดเนาะ อาทิตย์ก่อนไปมีคนมาเก็บอีกจ้าทุกคน มีคนมาเก็บอีกจ้านี่ อันนี้ยายหวีไม่ได้เก็บไปจ้านี่ ยายหวีเก็บเอาแตะมอง เดียวเดียวเดียว das auch sehr gut da guck mal นี่จ้า ยังมีคนนี่จ้ายายหวีเอาไปหม้องนี้เนาะ ไปหม้องนี้ นี่จ้าห้อยเขาเจ้ามาเก็บอยู่ นี่จ้ะ Sehr gut เดีย sehr gut ที่สุด เออ นี่จ้ะทุกคน เป็นเห็ดน้ำแข็งไปแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตทุกพี่น้อง โอ้ย แข็ง ตัวนี้ไม้แข็ง นึกว่าไม้อ่อนๆ จ้ะ ยังงามอยู่ทุกคน เห็ดน้ำแข็งก็ได้นี่ บานนะจ้ะ ที่ยายหวีถ่ายวิดีโอไปงวดนั้นเนาะ มีคนมาเก็บอยู่จ้ะ มีคนมาเก็บกิน เห็นบ่ เฮาหาเอาไปเบิด เอาไปถิ่มพี่น้อง บ่ได้กินแม่นบ่ล่ะ บัดนี้เฮาถิ่มไปนี่ มีคนย่างมาก่ายมาจั่งซี้ เฮาก็ได้กินน่ะแม่นบ่ คนอื่นเขาก็ได้กินนำจ้ะ บ่แม่นแต่เฮา ใช้เฮาเจ้าข่อยเนาะ ผู้อื่นพร้อมจ้ะ โอ้ อันนี้ขาใหญ่งามมากเลยทุกคนนี่ แต่แกงแซ่บ แกงเนาะ ซดฮ้อนๆ ใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆ แหมพี่น้องว่าบ่ ถ้าคนบ่เก็บอาจจะเป็นหมูป่าก็ได้เนาะเดียเนาะ Hier ist der der guck mal. I take not a little here. ทุกคน เกิดอยู่ในตอพุ้นก็แม่นจ้ะพุ้น ดอกน้อยๆ แซ่บพี่น้อง ดอกน้อยๆ โอ้ย ยายหวีเตะจ้ะนี่ เตะมันเลย นี่จ้า นี่ซุ้มดอกใหญ่ ดอกใหญ่ก็แซ่บแล้ว มันบ่แซ่บพี่น้อง แซ่บหวานจุ้ยๆ จ้าทุกคน นี่แฮงงามจ้ะ กำลังบานแล้ว มีซ้ำนี่แหละจ้า หม่องนี่ พอมีคนมันเก็บไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เนาะ เนาะ อันนี้ดอกน้อยๆ จั่งซี้จ้ะ ยายหวีเอาไปงวดนั้นเนาะ แซ่บจ้ะทุกคน แซ่บจ้ะพี่น้อง อันนี้ตอนี่ยายหวีเอาไปงวดนั้น ก็ยังอยู่จ้ะนี่ ก็ยังอยู่จ้าทุกคน ยายหวีสิมาผัดอัน เห็ดนางรมจ้ะ เห็ดนางรมมันอ่อนทุกคนเบิ่งเนี่ย อ่อนรวยสวยเนาะ แกงเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิไปหาใบยานางมาจ้ะทุกคน ยายหวีบ่ได้เอายานางมาจากบ้าน ล้างบ่หลดต่อใหม่จ้ะทุกคน แกงอันนั้นเนาะ แกงใส่หน่อไม้สดร้อนๆ ทุกคนเนาะ เนี่ย เนี่ยออกจั่งซี้ทุกคนเนาะ งามบ่จ้ะ นี่บรอกโคลีสี เอ้ย ไม่ใช่บรอกโคลีจ้ะ ดอกกะหล่ำม่วงจ้ะทุกคน ยายหวีก็ได้ผัดไก่ไปแล้วจ้ะทุกคนนี่ มันสิดังเนาะ ผัดไก่ไปแล้ว บ่มีหยังมากมายจ้ะทุกคน ฝรั่งเพิ่นกินนำ เฮาบ่เฮ็ดเผ็ดหลายจ้ะ ยายหวีก็สิใส่แค่น้ำมันหอยจ้ะทุกคน น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงชูรสดอกน้อยหนึ่งจ้ะทุกคน ผงปรุงรสละจ้ะ ซอสปรุงรสเนาะจ้ะ เห็ดนางรมอ่อนมากเลยทุกคน เห็นปะ นี่จ้า บ่อึดเห็ดกินจ้าทางยายหวี บ่มีผู้อยู่ใกล้ ผู้อยู่ใกล้เก็บให้เพิ่นแหน่ ไคอยู่จ้าทุกคน อยู่ไกลเขาเจ้าก็บ่รู้ว่าอันอิหยังซี้นะทุกคน บ่สะดวกไปส่ง เฮาก็บ่มีรถไปเนาะ รถฝรั่งซี้ แม่นบ่ล่ะจ้า เอ้ย เก็บไปไฟให้ไผเนาะ โอเคเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งตอนยายหวีผัดเรียบร้อยจ้า จ้าทุกคน ยายหวีค่อยๆผัดไปจ้า ผัดเห็ดให้สุกจักหน่อยก่อนเนาะทุกคนเนาะ จั่งสิเอาอันดอกกะหล่ำม่วงลงจ้าทุกคน เสียงกระโปกตุบๆตับๆจ้าทุกคน กระโปกก็คือประทัดจ้าทุกคน มืดจ้า ไฟบ่ฮอดทางนี้ทุกคน ทางนี้มืด แสงบ่ได้นะ โอเคนะจ้า ประมาณนี้ เห็ดอ่อนๆนะทุกคนเนาะ เห็ดอ่อนๆมากเลยจ้า แล้วยายหวีไปเก็บเอาอีกจ้าทุกคน เก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆมันมา เลือกดีๆ มาแช่ตู้เย็นไว้กินแกงกินจ้าทุกคนเนาะ แกงหรือผัดจั่งซี้ล่ะจ้า จ้าทุกคน สีมาแล้วจ้า มืดเนาะทุกคน ก็เป็นแบบนี้จ้า มืด ถ่ายรูปได้บ่น้อนี่เนาะ มืดโพดจ้าทุกคน นี่จ้า ผัดจักหน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวตักข้าวสวยร้อนๆ ให้ฝรั่งซิมนำกันจ้า เห็ดอ่อนๆทุกคน เห็ดอ่อนมากจ้า จ้าทุกคน เรียบร้อยจ้า พี่มาถ่ายรูปทุกคน สีมันบ่ได้แหม มันมืดโพดหั่น คนห้อยๆทุกคน มาเด้อจ้า มาเด้อ เรียบร้อยจ้า กินนำยายหวี พ่อใหญ่เดลิกจ้า ยายหวีหันตัดจัดโต๊ะจ้า สิลงไปข้างล่างก่อน ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ เรียบร้อยจ้า บ่หยังมากมายเนาะจ้า ผัดเห็ดนางรมนี่แหละจ้า ขอบคุณทุกคนที่ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้า เห็ดอ่อนมากเลยทุกคน เห็ดอ่อนๆมากเลยจ้าทุกคน ควันห้อยๆจ้าทุกคน โอเคนะจ้าเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามนี่ล่ะจ้า วัตถุดิบที่เฮามี ผัดง่ายๆ สิว่าสิเดี๋ยววิกว่าอันใบกะเพราใส่ไปนำเด้อนะจ้า สิว่าผัดกะเพราก็ได้เนาะ ผัดกะเพรา แต่ว่าเฮาใส่ผักใส่หญ้าหลายจ้า ก็เอาประโยชน์เนาะ เอาง่ายๆสิล่ะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าเด้อ ผัดเห็ดนางรมจ้าทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า สวัสดีจ้า จ้าทุกคน หลังจากผัดเห็ดเรียบร้อยนะทุกคน กินผัดเห็ดเมื่อกี้นี่ค่ะ ตบท้ายด้วยกล้วยบวชชีจ้าทุกคน แล้วก็มีข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนเอวีซื้อมาจากร้านเอเชียจ้า ข้าวเหนียวทุเรียน พ่อใหญ่แดลิกลาวกินแล้วว่าลาวแซ่บจ้า กล้วยบวชชีนี่ยายวีเฮ็ดเองจ้า ก็บวชชีกับกล้วยมาจากร้านเอเชียจ้าทุกคน กล้วยไทยเฮานี่ล่ะ จ้าทุกคน มา มาจ้า ซดหวานๆนำกันเนาะ